สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะคะ พบกับพ่อใหญ่ยามเย็นเช่นเคยนะคะ ค่ะ เวลาเดิมของเรานะคะ อาบน้ำเสร็จ กินน้ำเสร็จแล้วก็จะมา ยามเย็นเช่นเคย โอ้ยดู
สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม ก็มาจุดยากันยุงอีกเช่นเคยครับผม แต่วันนี้เราไม่มีขี้เลื่อยนะครับ เดิมท่านี้ก็ได้ครับผม ข้างหลังก็เป็นควันนะครับเริ่มจุดนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะวิกฤตพอสมควรนะครับ เนื่องจาก <coughs> เจ้าของที่นะครับ คือ ตรงนี้นะครับเขาไม่ให้อยู่นะครับผม มาเมื่อเช้านะครับ คือผมก็ได้ไปขอนะครับ อนุญาตคุณตานะครับ ของที่นะครับผม แต่เนื่องจากลูกสาวนะครับ ลูกสาวของคุณตามาเมื่อเช้านะครับ เขาบอกให้ผมเอาพ่อใหญ่ทองคำออกนะครับ ก็คุยกันนานพอสมควรนะครับ แต่ผมก็บอกแกนะครับ ว่าผมไม่รู้จะไปอยู่ไหนครับไม่มีที่ไปนะครับ ก็ยังต้องขอแกอยู่ไปก่อนนะครับ แต่ว่าแกบอกว่าให้เอาออกเลยนะครับ ผมก็เลยบอกว่าถ้าน้ำไม่ท่วมนะครับ ตรงที่ผมเคยไปอยู่ป่านะครับ ผมก็จะล่ามอยู่ที่ป่าได้นะครับ คือตอนนี้น้ำท่วมนะครับ ผมก็ต้องเอาขึ้นมานะครับ ก็พยายามคุยกับแกให้เข้าใจนะครับ ดูเหมือนว่า การเจรจาของเราจะไม่ลงรอยนะครับ ผม คือเขาจะไม่ให้อยู่อย่างเดียวครับ คือเราต้องหาวิธีใหม่นะครับ แต่ก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่านาของพ่อตานะครับ กับแม่ยายของผมนะครับก่อนจะนะครับยังไม่ได้เก็บเกี่ยวนะครับ ผม ก็ต้องคิดหาวิธีใหม่ครับ ต่อไปผมก็ว่าจะลงไปล่ามฝั่งนี้นะครับ ข้างล่างครับ ผมถ้าเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับเป็นที่นาของบ้านติดกันนะครับ ผมตานะครับข้างหลังนู้นครับ ก็ต้องรู้ต่อไปรอดูต่อไปนะครับ ว่าผมจะไปเอาพ่อใหญ่ไปอยู่ไหนนะครับ แต่ถ้านานะครับ ของผมนะครับ ได้เก็บเกี่ยวนะครับ ผมก็จะเอาพ่อใหญ่ไปอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ อะไรหล่น
นู่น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  นั่นไงเว้น
โอ้คนหางคนหางก็ใหญ่
เว้นหลุด คนหาง
ที่ผมเก็บไว้นานแล้วเก็บได้แล้ว คือทางคุณพ่อนะครับ ของเจ้าของที่นะครับแกก็ให้อยู่นะครับแต่ว่าลูกสาวแก ไม่ให้อยู่ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนครับ แต่ถ้าบ้านคุณเงินเสร็จเราก็จะได้เข้าอยู่เร็วนะครับแต่ยัง ต้องรอดินอีกนะครับผมถ้ายกอะไรเสร็จก็ต้องรอดินอีก เดี๋ยวถ้า เก็บเกี่ยวทางนาเสร็จเราก็ไปอยู่ตรงนู้นเนาะ ข้าพ่อใหญ่ไปอยู่ตรงนู้นย้ายออกครับผม
ย้ายแล้วเขาไม่ให้อยู่ก็ต้องย้าย
ไม่ให้อยู่ก็ต้องย้ายครับและเราก็โทษเขาไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็น
ใช่มันที่ของเขา
บริเวณที่ของเขานะครับ ผม เราโทษเขาไม่ได้ครับ แต่เราพยายามขอแล้วก็ ไม่เป็นผลนะครับ เดี๋ยวเราไป เอายางมายางตรงนี้ครับ
ฝั่งนี้นะคะกำลังเกี่ยวข้าวอยู่นะ รถเกี่ยวไหมคะ นี่ค่ะ กำลังเกี่ยวข้าวยุงก็จะเยอะ เกี่ยวข้าวแล้วยุงจะเยอะมากเลยนะคะ เสียงรถเกี่ยวนะคะ ฝั่งนี้ก็เกี่ยวแล้วนะคะ แล้วถ้าเกี่ยวข้าวออกยุงก็จะเยอะมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าพ่อใหญ่จะนอนได้ไหมวันนี้ เดี๋ยวไปจุดยากันยุง ยากันยุงให้พ่อใหญ่นะคะ สูตรพันแจ็คค่ะอันนี้ แต่วันนี้ไม่มีขี้เลื่อยนะคะ จุดฟืน
ก็มีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังก็ ประมาณนี้นะครับผม คือต้องหาที่อยู่ใหม่นะครับ แต่เราจะไปอยู่ตรงไหนกันนั้นเรายังไม่รู้นะครับผมเพราะว่านาก็ยังไม่เก็บเกี่ยว
จุดยากันยุงให้พ่อใหญ่นะคะ
ก็จุดไฟเช่นเคยครับเหมือนทุกวันครับผม ยุงเยอะมาก
จุดทุกวัน
แล้ววันนี้บริเวณนี้นะครับ เริ่มเก็บเกี่ยวเยอะนะครับ ยุงก็จะขึ้นมา ข้างบน เพราะว่าเราได้ เกี่ยวออกแล้ว โล่งทีนี้ยุงก็จะขึ้นมาหาช้างเยอะ ไม่ติดไม่ติด
มีเสียงรถเกี่ยวรถเกี่ยว
ครับเป็นรถเกี่ยวครับกำลังเกี่ยวข้าว
กำลังเกี่ยวข้าว
ก็คิดหนักพอสมควรนะครับ เรื่องที่อยู่นะครับผม
ไม่รู้จะไปอยู่ไหนนะ
ไม่รู้จะไปอยู่ไหน ว่าตรงนี้เป็นที่ค่อนข้างที่จะ เหมาะนะครับ
เพราะว่าเราต้องขายผลไม้ออนไลน์กับน้องขุนด้วยไงคะ
ครับเพราะว่าเราต้องขายผลไม้ทุกวัน
ก็เลย ถ้าเอาไปไว้ไกลกันก็ ไม่ได้ขายผลไม้เลย
การ ถ้าไปไว้ไกลกันก็ไปได้ครับ แต่ว่าการไปมาค่อนข้างที่จะ
ก็ ลำบาก
ลำบาก ก็ต้องเดินไกลนิดนึงครับ
เพราะว่าอยู่ตรงนี้มันใกล้น้องขุนหลักนี้ มันใกล้บ้านน้องขุน ติดแล้ว
ใกล้กับเงินด้วยนะครับ ไปมากันไปมา ก็ค่อนข้างจะง่าย
ก็สะดวก
เราจะไปไว้ที่เดิมแถว แม่น้ำมูลก็ไม่ได้เลยครับ เพราะว่าน้ำท่วมหมดแล้ว
ที่ป่าแม่น้ำมูลก็น้ำท่วมหมดแล้ว ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหน
ก็ค่อยๆคิดไปเรื่อยๆครับว่าจะไปอยู่ตรงไหน เขาเก็บเกี่ยวออก เนี่ยก็น่าจะเป็นที่อยู่ ค่อยคิดหาวิธีไปแก้ไขไปครับผม ตรงนี้จุด
มันเริ่มมาแล้ว
ควันประมาณนี้เลยครับผม พอได้ไล่ยุงได้ครับ เรากัน
แต่วันนี้น่าจะเยอะกว่าทุกวันนะคะเพราะว่าเขาเกี่ยวข้าว ออกแล้ว ไม่รู้ว่าจะนอนได้ไหมคะพ่อใหญ่ วันนี้
ยาแห้งเราก็จะใส่ไปเลยเพราะว่าทำให้เป็นควัน
ขี้ช้างแห้งนะคะใส่เป็นควัน ดีมากเลย
กองที่สองนะครับเป็นจุดกองที่สามมาต่อเลยครับ ดูท้องพ่อใหญ่ครับช่วงที่เราขายผลไม้ออนไลน์นะครับ จะดูอิ่มมากเลยครับ ที่เป็นควันนะครับไม่ใช่เป็นเอฟเฟกต์อะไร
ควันนะคะไม่ใช่เอฟเฟกต์ โอ้ ก็ไล่ยุงดีอะ กองที่3ของเรา กินได้ทั้งวันนะคะพ่อใหญ่ กินผลไม้แล้วก็กินหญ้าอีก ได้ทั้งวันเลย ไปอยู่ไหนล่ะพ่อใหญ่ กินหญ้าเหมือนกัน ค่ะ
ช่วงนี้เราก็จะ จุดไฟไว้ก่อนนะครับแล้วอีกสักประมาณ2 ทุ่มนะครับเราก็จะจุดยากันยุงทีครับผม
ค่ะ แล้ว2 ทุ่มก็จะมาจุดยากันยุงให้พ่อใหญ่อีกทีนะคะเพราะว่ายุงเยอะมาก นะคะพ่อใหญ่ อร่อยไหมพ่อใหญ่ โอ้โห
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มีเรื่องเล่ามา พูดเล่าต่อให้ฟังก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวก็ค่อย คิด ค่อยหาวิธีใหม่นะครับ ว่าเราจะไป อยู่ตรงไหนต่อนะครับ ก็ไม่ท้อนะครับ สู้ต่อไปครับผม เดี๋ยว ก็คงจะมีทางออกนะครับ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรเสร็จก็คงต้องย้ายที่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel ด้วยนะครับผม ช่องเล็กๆนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
พ่อใหญ่สวัสดี
ครับเด้อพ่อใหญ่ขอบคุณครับ
พ่อใหญ่สวัสดีครับน้อย
โอ้โห ขาที่ห้าออกมาด้วย
โอ้โหพ่อใหญ่
ครับผม
มีขาที่5ด้วยนะคะ สำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ